วันนี้ผมจะพาไปชมห้องเครื่องนะผม เจ้า Ford Mustang นะครับผม ตัว Convertible นะฮะ คันนี้ 2016.18 นะ เป็นรถเจ้าของเดียวป้ายแดงผม บอกเลยว่าหล่อจัดผมชุดแต่ง GT350 ทั้งคันเลยนะ เป็นเครื่อง 2.3 Eco Boost นะผม รถสวยมากนะผม ของตรงของแต่งประมาณ 500,000 แล้วนะคันนี้ นี่เป็นเครื่อง 4 สูบนะผม เทอร์โบนะ ผมเปิดไว้แค่ 2.19M นะครับผม ขายแลกเทิร์นซื้อสดจัดไฟแนนซ์รับทุกกรณีนะฮะ ไม่มีเวลามาเรามีบริการสไลด์ส่งให้ครับผม ค้ำนะครับผม Super Circuit เดี๋ยว ค้ำโช้คเป็นโช้ค Head Drive นะครับ โช้ค Head Drive คุ้มมากนะผมบอกให้คันนี้นะนานๆมาทีนะผม นี่ดูความสวยของรถนะผม แห้งๆเดิมๆเลยนะครับ เนียนๆนะผมมาซื้อที่กู๊ดคาร์รถซิ่งนะรับรองว่าครบจบแน่นอนครับผม 099 462 455 ล้อนี้ขอบ 20 นะครับ สีนี่ไม่ต้องห่วงครับผม เงาเงาฉ่ำๆทั้งคันแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวหลังคาเปิดประทุนนะผมหลังคาเปิดประทุนนะ Convertible นานๆมาทีนะครับผม ภายในคุณดูดิสวยกริบ เนียนๆเลย โอ้โหกลิ่นหอมมากเลย <laughs> เปิดคันไหนก็หอมมันมีกลิ่นเอกลักษณ์ของมันผมคันพวกนี้รถพวกนี้นะพวงมาลัย multifunction นะครับ เกียร์ออโต้ push start เป็นรถสปอร์ต 2 ประตู 4 ที่นั่งนะผม แล้วก็ที่นั่งเบาะนั่งได้จริงด้วยนะผม มันใหญ่นะผมชอบนะ ฟอร์ดมัสแตงครับผม ไซส์ฝรั่งนะผมมาเจอไซส์เอเชียอย่างเรานี่ โอ้โห ขับสนุกลุกนั่งสบายครับพวกนี้ สวยเลยครับผม 2.19M นะฮะ 099 456 2455 ครับผม รับรองว่าได้รถสวยหล่อๆแบบนี้ไปขับไปโชว์ ไปใช้งานแน่นอน ฝากด้วยครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ